ไก่แบบฉ่ำๆเลยครับ โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับติงลี่Channel วันนี้จะพามากินข้าวมันไก่ครับ ทำเองครับ มีวิธีทำอยู่ครับ เดี๋ยวลงวิธีทำให้ดูครับ แล้วก็ใครอยากกินแบบไหนก็ปรับสูตรเอาเองครับ มาครับ แซ่บๆด้วยกันครับ นี่ ดูน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มทำเองครับ โอ้โห ทีเด็ดเลยครับ มาครับ ไก่แบบฉ่ำๆเลยครับอันนี้ครับ ลองก่อนเลยครับคำแรก ปึ๊บ
ว้าว
ใช่เลย น้ำจิ้มเด็ดมากครับ ถึงบ้าง น่าจะ ลงคอครับน้ำซุป โอ้โห ทีเด็ดเลยน้ำจิ้มอ่ะ ใส่กระเทียม ใส่พริก กระเทียมสับครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ใส่เลยครับ ไก่แบบฉ่ำๆเลยครับ ข้าวก็หอมอยู่นะ รวนด้วยข้าวอ่ะ ไม่แฉะ
กำลังดีเลย ใส่น้ำซุปอ่ะ
จาง เดี๋ยวมันดีหน่อย น้ำซุปอ่ะ
อืม
กินก็เติมเอาอีก แต่เราซดเอาไว้ซดลงคอแล้ว ข้าวเพลครับ วันนี้ทำข้าวมันไก่กินเองครับ แม่เขาชิม หมอไม่ให้กินเค็มไง แม่ก็ว่าเค็มแล้ว นี่ครับ ไก่แบบฉ่ำๆ เลยครับ โอ้ย กำลังดีเลยน้ำจิ้ม ทำเองแล้วมันกินได้สะใจดีครับ ใส่เข้าไปครับ น้ำจิ้มเยิ้มๆ อร่อยครับ บรรยากาศดีหน่อยนะ น้ำจิ้มใส่เข้าไปครับ ข้าวสองถ้วยครับ ใครคดให้ก็ไม่รู้ กินไม่ยุบสักที
เกี่ยวอะไรกับคนคด
ฉ่ำๆ เลยครับ น่องไก่ติดสะโพกครับ ทีเด็ดครับ แต่ผมใช้ข้าวธรรมดานะครับ ผมไม่ได้ใช้ข้าวหอมครับ แล้วแต่คนชอบเลยครับ ผมไม่ชอบกินข้าวหอมครับ ใช้ชมพูเขียวธรรมดาเลยครับ ผมว่าข้าวหอมมันมันเกินครับ ตากล้องบอกอยากกินข้าวมันไก่ครับ เลยจัดให้ ราดไปน้ำจิ้ม นี่ ฉ่ำๆ เลยครับ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมงก็ ดึก ดูดึกๆ ระวังน้ำลายไหลนะครับ แต่แอดมินก็ลงดึกอยู่แล้วครับ หลังจากทุ่มหนึ่งไปอ่ะ แล้วแต่เขาจะลงตอนไหนครับ ถ่ายตอนเที่ยงครับ เลิกงานกลับบ้านตอนเย็นก็ตัดต่อครับ แล้วก็ลงครับ ประมาณ 2 ทุ่มครับ อันนี้เป็นส่วนอกมันครับ เดี๋ยวลองดูครับ มันจะแข็งหรือมันจะนุ่มครับ ราดน้ำจิ้มไปช่ำๆครับ คำข้าวแบบใหญ่ๆไปเลย ไม่แข็งครับ นุ่มละมุนลิ้น ไม่กินเนี่ย
ไม่กินหนัง
แล้วตักไปทำไม
ก็ไม่กิน
โอ้โหกินข้าวมันไก่ยังไงไม่กินหนัง
เนื้อไง
ความอร่อยมันอยู่ที่หนังอยู่แล้วเนาะ กินหมดเลย แตงอ่ะ แซ่บอีหลี ใส่เข้าไปอีกครับ คำใหญ่ๆไปเลยครับ นัวกระดูกอ่อนนะครับ เอาเนื้อมาเนี่ย อันนี้หนังมันทีเด็ดเลย ข้าวโปะเข้าไปครับ ตักคำใหญ่ๆ เลยครับ ไก่แบบฉ่ำๆ เลย หั่นเหลี่ยมให้ดีก่อนครับ มันจะเข้าปากไม่หรอกครับ น้ำจิ้มเด็ดจริงครับ แล้วแต่สูตรนะครับ อย่างของผม ผมไม่ใส่น้ำส้มสายชูครับ ผมไม่กินน้ำส้มสายชู ผมใส่เป็นมะนาวแทนครับ มะนาวสดๆ เลยครับ หอมครับ อร่อย โดนไปสองก้อนข้าว สะใจมากครับ ทำกินเองครับ มาครับ คำสุดท้ายครับ กับน้ำจิ้มครับ โอ้ย เรียบเลยครับ เหลือไก่ไม่ไหวแล้วครับ เต็มท้องครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ